ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคนเด้อ โอ้โห อุ้ย หนาว ดุกดิก ดุกดิก ปอ อุ้ย มาดูหมอเหย้า คือม่วนแท้ เวที ลำแล้ว ลงมาทำบุญดู ลงมาทำบุญแน่
ฮะ
ทำบุญแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวแลกเงินกัน จ้า อีหล่า
ไปพู้นละเฮือนอายม อุ้ย อุ้ย นางยอง
เดี๋ยวไปลองดูอันแรก
จ้า ไปพู้นเลย อ๋อ ไปเบิ่งหมอ มาแล้ว หมอยาวนะ ยาวแล้ว โอ้ย รายการ โอ้ย สุดยอด โอ้ ไอ้วอกวอก จัดการนะ โอ้ โอ้ย ได้ช็อตเด็ดแล้ว เขาเตรียมเวที เตรียมเวทีจะ ชิเริ่มหมอเหย้านะ เขายังไม่ได้เหย้า
ยัง
เออ นี่บานุ เขาจะเอาตรงนี้ทำบ่ บ่ นก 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 ดึงดาว <laughs> ดึงดาว อ๋อ อ๋อ เขาอยู่ตรงนั้นเนาะ วันนี้ไง นี่ อันนี้ นี่ ที่เขารำตรงนี้ใช่ไหม ฮะ หนาวแท้วะ บ้านเฮาก็มาลำบ่ บ้านเฮาผู้ใดจะมา ตรงนี้ละ พรุ่งนี้เวทีกระจาย โอ้ เครื่องแน่นแน่แน่แน่ โอ้ จองเวทีเลยอะ นี่เด้ดอกไม้ บ่าวถึง บ่าววะ โอ้
ค่ะ เดี๋ยวมาให้แม่เพิ่น
โอ้ย เดี๋ยวเอาใส่ซองให้แน่ เฮ็ดบุญแน่ดู เฮ็ดบุญแน่อะ เฮ็ดบุญ นก นก นก
ลูกสาวขี้ร้าย คันนี้บ่มีใครเอานะ
เอาเลย เอาเลย เออ ใส่ซอง ซองใส่ไป
อันนี้มีคนมักดอก
อยู่ตาดทอง บุญ ทำบุญ เฮ็ดทำบุญหาสหายนะ
ค่อยบ่เห็นก่อน
พ่อแม่ แม่ชูบ่มาลำ ชูคือบ่ลำซะ
ลำยังบ่เฒ่า
ไม่เฒ่า
ค่อยลำ ถ้าไปลำขอข้าวยังได้ข้าว
อย่าไปหาเว้า อันนั้นเว้ารวยโลดเนาะ
ลำขอข้าว
ใส่หลายๆ โลด บักอันนี้
ขอได้ข้าวได้เงิน อันไหนเป็นเจ๊ก็ขอข้าวขอเงินพร้อม
พรุ่งนี้นะคะ เขาจะรำผีฟ้าพรุ่งนี้เนี่ยตรงนี้ บ่ถือเงินมาบ่ เออ เพื่อนค่อย อะไรนะ
เอากันเมาแต่ไม่บินน่ะ
เมาอะไร กูเห็นมึงรำมีความสุข
เอามาให้กินได้ด้วย เอากินข้าวหรือยัง
อันนี้พี่น้องบ้านกลบุญเด้อเขาจะมาลำพรุ่งนี้
ทำไมไม่กินตั้งแต่บ้าน
วงทำบุญได้เฮ้ย
มา
บุญอันทำหาสหายนะ
สหายอะไร
ให้ถอนให้ถอน ทำบุญสหายที่ตาดทอง
โอ้ยเบิ่งดูกันดูต่างกันก่อน คือมันสิเบาๆเลย
โอ้ย มันบ่ได้ใส่หลายดอก ใส่แล้วแต่มึงจะศรัทธา อุ้ย บ่ฮอดปานนั้นดอก แล้วแต่ศรัทธา ทำบุญหาสหายอยู่ที่ตาดทองนะ วันที่ 29
เฮ้ย กันทำ 40 บาทนะเฮ้ย
อุ้ย เดี๋ยวกูให้พรมึงกะ ใส่ ใส่ ใส่ไป ใส่ไป นี่เพื่อนทำบุญหาสหายใส่ซองแล้ว ขอให้เพื่อนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อ จ้า คิดสิ่งใดขอให้รวยรวยรวยปังปัง ต่อไปนี้ จ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
สาธุ สาธุ
ใช่หรือบ่เฮ้ย
มันใส่ละได้
นี่นะ เพิ่นใส่
40 บาท
400 บาทเพิ่นไหน พรุ่งนี้ก็มาม่วนเนาะ
ใช่ ก็ม่วนแต่เดี๋ยวนี้แล้ว
มื้อแลงนี่บ่
มึงไปไหน เอาเบียร์ให้ยายลองกินแล้วบ่ ยายลองเนี่ย ยายลองยังไม่ได้กินเบียร์ได้ เอาเปิด เอาโทนมาอาบน้ำแล้วเรายังไม่ได้อาบเลย ไม่ต้องมาอาบนะเบียร์
ให้มาโทนแล้วมาเปิด โอ้ นี่ไงพระเอกบ้านเฮาด้วยนี่ โทน โทน เจ้าเป็นพระเอกบ้านเฮาบ่
ครับผม
โอ้ย กูเปิดเลย
โทนเปิดไปให้แน่
โอ้ เก้ากล้องกูเปิดระเบียร์นี่ก็ได้
โอ้ ตายห่า
กะสิบ่เมือนอนนำเมียแล้วบ่เฮ้ย
ไปเอาอยู่นี่แหละ
บ่
ท่านมาลำเลย
โอ้ นี่เด้อ เวทีบ้านเฮา มื้ออื่นเขาก็จะมาสะขี้ดินอยู่แถวนี้ล่ะ
กันนี่แหละสากรกับ
สะแล้วบ่เฮ้ย
สะละได้กันชาหลายรอบแล้วได้
โตเมือฮอดเฮือนอยู่บ่มื้อนี้
ไม่กันเมือแล้วก็กันมาใหม่ได้
ว้าย บักนกมันไปแตกเงินอยู่ประเทศใดวะ
กูอยู่นี่หมด
นี่พี่น้องบ้านกลบุญก็มาเด้อค่ะเด้อ เอาเบียร์ให้กูกิน แต่ว่าเพื่อนกูนี่ก็ได้
อะไร เจ้าจะเอาอะไร เอา เบียร์ไอ้นกยังไม่ได้เบิด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวบอก เขาจะให้กันได้ ถ้าเขาให้กันนี่กันไม่ว่ากับเขา
เออ ไป
อ้าว
นกกกอกนะคะ ทำบุญไป เขียนพร้อมเด้อ นกเขียนพร้อม เขียนชื่อ เขียนชื่อนามสกุล
กายเลยกา
บ่มี ไปเอาเงินพ่อเติ้นมา
พ่อเติ้น พ่อเติ้นแม่นบ่ อีวีเอาข้าวดำข้าวแดงมาเชิญนะไป ยังอยู่นะ
ไปเขียนเฮือนอายมนะมีอยู่ไปหาม
เมก เมก เปลี่ยนแล้ว เอาให้เจ๊วีเอาข้าวดำข้าวแดงมาแน่ ข้าวดำข้าวแดง
อันนี้อันโล
อันชุบบ่
เออ มันชุกอย่าลืมได้
วงอันนี้มึงบ่ถือเอาบ่
บ่ บ่
จะเอาอยู่ไส
โอเคค่ะ ขอจบแค่นี้เถอะ ยายกลมก็นี่เด้ ยายกลมเป็นพี่สาวยายอุ่น โอ้ย คือบทนั่ง
มาเบิ่งบ่
ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ